PAT1 ปี 63 ข้อที่ 26 นะครับ เรื่องความน่าจะเป็น ข้อนี้เดี๋ยวครูก๊อบทบทวนสูตร NCR ให้นะครับ ว่ามันคืออะไรยังไงบ้าง มี Factorial นิดหน่อยนะครับ ดูจนจบแล้วจะรู้ว่าไม่ยากนะครับ พร้อมแล้วไปดูกันเลย สวัสดีน้องๆนักเรียนทุกคนนะครับ พบกับครูก๊อบคณิตออนไลน์เช่นเคยครับสำหรับคลิปนี้ครูก๊อบจะมาเฉลยข้อสอบคณิตศาสตร์ PAT1 ปี 63 ข้อที่ 26 นะครับ ซึ่งเป็นเรื่อง ความน่าจะเป็นนะฮะแต่ก่อนอื่นนะ เราอย่าเพิ่งอ่านโจทย์นะข้อนี้นะ เดี๋ยวครูก๊อบทบทวนเนื้อหาที่จำเป็นต้องใช้สักนิดหนึ่งนะฮะโอเคนะ อ่ะทวนไม่เยอะนะครับ เรามาดูกันนะก่อนอื่นนะครับครูก๊อบจะทบทวนเรื่องกฎเกณฑ์เบื้องต้นเกี่ยวกับการนับนะครับกฎเกณฑ์เบื้องต้นเกี่ยวกับการนับมีอยู่2ส่วนนะครับ ส่วนที่1คือกฎการคูณ ส่วนที่2คือกฎการบวกนะครับ ซึ่งเราใช้กฎเดียว ข้อนี้เราใช้กฎการคูณอย่างเดียวก็ทำได้แล้วนะมาดูกันนะ เวลาเราจะนับนี่นะครับน้องๆครับ ถ้าเรามีงานอยู่ชิ้นหนึ่ง งานชิ้นหนึ่งนะที่มีการทำงานทั้งหมด K ขั้นตอน K ขั้นตอนก็อย่างเช่น ต้องเลือกเสื้อ ต้องเลือกกางเกง ต้องเลือกรองเท้าให้ครบ 3 อย่าง อย่างนี้เราก็จะเรียกว่ามี 3 ขั้นตอน โอเคไหม ถ้าเรามีการทำงาน K ขั้นตอน ขั้นตอนที่1สมมุติเราเลือกเสื้อ เราเลือกได้ n 2 วิธีนะครับ เอาใหม่ เอาใหม่ ขั้นตอนที่ 1 ตรงนี้เราเลือกได้ n 1 วิธีนะฮะ และขั้นตอนที่2เนี่ยมันจะต่อจากขั้นตอนที่ 1 ใช่ไหมเราเลือกเสื้อไปแล้ว 1 ตัว ขั้นตอนที่ 2 อาจจะเลือกได้ทั้งหมด n 2 วิธีนะครับ และขั้นตอนที่ 1 กับ 2 เราฟิกไว้แล้ว พอมาขั้นตอนที่ 3 เราก็เลือกได้อีก n 2 วิธีนะฮะ เป็น n 3 n 4 ไปเรื่อยๆ ดูเหมือนบรรทัดนี้มันจะซ้ำไม่เป็นไรนะ สมมุติว่าเราเลือก n 1 n 2 n 3 n 4 ไปเรื่อยๆ เลือกเสื้อรองเท้ากางเกงอะไรก็แล้วแต่ จนจบขั้นตอนเขาบอกว่าจำนวนวิธีการทำงานทั้งหมดเนี่ยนะฮะ ให้เอาจำนวนวิธีย่อยๆเนี่ยมาคูณกัน เห็นไหมตรงนี้นะ คูณกันมันก็จะได้จำนวนวิธีผลลัพธ์ทั้งหมดนะครับ ซึ่งไอ้คำว่าขั้นตอนนี้นะครับน้องๆตรงเนี้ยที่เราทำเนี่ย ให้มันมีกี่ขั้นตอนกี่ขั้นตอน ตรงนี้คือคำสำคัญ ถ้ามันเป็นขั้นตอนแปลว่าเราต้องทำให้ครบขั้นตอนจึงจะเรียกว่าจบงาน จบงานแล้วถึงจะเอามาคูณกัน โอเคไหมฮะ เดี๋ยวครูก๊อบทำตัวอย่างให้ดูนะ ตรงนี้นะ มีโจทย์ให้ดูข้อหนึ่งอ่ะ มาดูพร้อมๆกันนะครับ เขาบอกว่าอย่างนี้ครับ ถ้าเรามีสนามกีฬาแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งมันมีประตูเข้าอยู่ 4 ประตูครูก๊อบก็วาดประตูนะ อันนี้สมมุติเป็นสนามกีฬาแห่งหนึ่งนะครับ แล้วก็มีประตูทางเข้านะครับ ข้างบน 2 ข้างล่าง 2 มีทั้งหมด 4 ประตูนะฮะ 4 ประตูนี้สมมุติว่าครูก๊อบตั้งชื่อประตูด้วย ประตูที่ 1 ประตูที่ 2 ประตูที่ 3 ประตูที่ 4 นะครับ เขาบอกว่าถ้าจะเข้าประตู 1 ประตู 1 หมายถึงประตูใดประตู1นะครับ แล้วก็ไปออกอีกประตูหนึ่งซึ่ง ไม่ให้ซ้ำกับประตูที่เข้ามานะครับ สังเกตนะ งานที่เราจะต้องทำคือเข้าประตู แล้วก็ออกจากประตูถึงจะจบงาน โอเคไหมฮะ นะ ตรงนี้คือขั้นตอน แสดงว่าน้องๆจะต้องมีอย่างน้อย 2 ขั้นตอนนะครับ เข้าประตูหนึ่งแล้วก็ออกอีกประตูหนึ่ง ไม่ให้ซ้ำกับประตูแรกที่เข้านะฮะ จะมีวิธีการเข้าและออกได้ทั้งหมดกี่วิธีสังเกตไหมเข้าและออกถึงจะจบงานเห็นไหมฮะ โอเคไหมเช่น เข้าประตู 2 ออกประตู4เนี่ยเข้าประตู 1 ออกประตู 2 นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งพอเข้าใจไหมฮะ ทีนี้เรามาดูจำนวนวิธีว่าเราจะทำยังไงครับ ก่อนอื่นนะ ครูก๊อบจะเขียนอย่างนี้ว่ามีขั้นมีตอนนะฮะมีขั้นมีตอน ขั้นตอนที่1นะครับ ขั้นตอนที่1ทำยังไงฮะขั้นตอนที่1ก็คือเราจะเลือกประตูที่เราจะเข้า นะฮะเลือกประตูที่เราจะเข้าขาเข้าเนี่ยเขาไม่ได้บังคับ แสดงว่าเราจะเข้าประตู1ก็ได้ ถูกไหมเราจะเข้าประตู2ประตู3หรือประตู4ก็ได้ ฉะนั้นเราเลือกที่จะเข้าได้ทั้งหมด4ประตูหรือ4วิธีโอเคไหมฮะเลือกเข้าได้4วิธี แต่ว่าเดินเข้ามาในสนามแล้วนะครับเดินเข้ามาในสนามแล้วมันยังไม่จบนี่ฮะใช่ป่ะสมมุติครูก๊อบเข้ามาทางประตู3เนี่ยมันยังไม่จบนี่เราเดินเข้ามาแล้ว เขาบอกว่างานขั้นต่อไปงานขั้นที่2เราต้องหาประตูออกด้วยนะครับเราก็จะต้องเลือกนะเลือกประตูที่ออกทีนี้ตอนที่เราเข้ามาสมมุติครูก๊อบเข้าประตู3แต่จริงๆเราจะเข้าประตูไหนก็ได้เนาะแล้วแต่อันนี้ครูก๊อบยกตัวอย่างเคสหนึ่ง สมมุติเราเข้าประตู3แสดงว่าประตู3ห้ามออก โอเคไหมเพราะเขาห้ามซ้ำกับประตูเข้า พอประตู3ห้ามออกเนี่ย ตอนเราจะออกเราจึงเลือกได้แค่3ประตูคือ1 2 4เข้าใจป่ะ เราไม่สนใจว่าเป็นประตูที่เท่าไหร่แต่เราสนใจว่ามีกี่ประตูที่จะออกได้ครับน้องๆเราจะเลือกออกได้3ประตูเท่านั้นซึ่งก็คือ3วิธีทันไหม อันเนี้ยเลข4เนี่ยที่ครูก๊อบบอกว่า n 1วิธี อันนี้ก็คือ n 2วิธี เพราะมันเป็นขั้นตอน 2 ขั้นตอน เข้าใจไหมครับ พอเราทำขั้นที่ 1 กับขั้นที่ 2 ครบแล้ว เท่ากับเราทำงานโดยสมบูรณ์แล้วใช่ไหม ออกจากประตูมาเรียบร้อย เพราะฉะนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นจำนวนวิธีนะฮะ จำนวนวิธีเข้าและออกจากสนาม นะฮะ เข้าแล้วก็ต้องมีออกถึงจะจบงานนะครับ มีทั้งหมดกี่วิธีครับ น้องๆทำยังไงเอ่ย ก็คือให้เอา 4 กับ 3 มาทำอะไรกัน คูณกันนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 12 วิธี พอเข้าใจไหม อันนี้ก็คือขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนในการคำนวณ ตามกฎการคูณนะครับ ก็คือมันจะมีขั้นตอนที่ 1 2 3 ถ้ามีขั้นตอนเยอะกว่านี้อีกก็เอามาเรียงให้หมด มีกี่ขั้นตอนจับจำนวนวิธีมาคูณกันให้หมด นะครับ 12 วิธีหมายความว่าไงครับ สมมติเราบอกเราเข้าประตู 3 ออกประตู 1 ก็นับ 1 วิธี เราเข้าประตู 3 ออกประตู 4 ก็นับอีก 1 วิธี เข้าใจไหมฮะ เข้าประตู 3 ออกประตู 2 ก็อีก 1 วิธี เข้าประตู 1 ออกประตู 2 ก็อีก 1 วิธี ไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับครูก๊อบไม่นับจนครบ 12 โอเคไหม อันนี้ก็คือการคำนวณจำนวนวิธีในการเข้าและก็ออกจากประตู นะครับ แต่ที่ทำให้ดูเมื่อกี้ครูก๊อบยกตัวอย่างเคสหนึ่งเท่านั้นว่าเข้าประตู 3 แต่ในความเป็นจริงเนี่ยคำนวณหมดแล้วว่าเข้าประตู 1 ก็ได้เท่านี้ เข้าประตู 2 ก็ได้เท่านี้ พอเข้าใจนะฮะ นี่คือกฎการคูณ ซึ่งเดี๋ยวเราต้องเอาอันนี้ไปใช้ในข้อนี้แหละง่ายๆ ไม่ยากเลย ต่อมาหัวข้อที่เราจะต้องรู้อีกอันหนึ่งก็คือการจัดหมู่นะครับ การจัดหมู่หรือเขาเรียกอีกชื่อหนึ่งว่ากฎการเลือก นะฮะ การเลือก ในเรื่องความน่าจะเป็นเนี่ยมันจะมีตัวเลข 2 แบบ 1 คือการเรียง 2 คือการเลือก การเรียงก็จะแตกย่อยไปว่าเป็นเรียงเส้นตรง หรือว่าเรียงวงกลมนะครูก๊อบเขียนสรุปให้ดูว่า ถ้ามันเป็นการเรียงเนี่ยมันจะมีลำดับนะครับ มันก็จะมีแบบเรียงเป็นเส้นตรงนะฮะหรือเรียงเป็นวงกลม นะครับ ส่วนอันที่2ตัวเลขที่2ก็คือการเลือก การเลือกไม่มีเส้นตรงวงกลม เพราะการเลือกมันไม่ได้เอามาจัดเป็นลำดับ แต่มันเลือกมาเลย นะครับ เลือกก็คือมีแค่การเลือกอย่างเดียวเท่านั้น สิ่งของที่เรามีอยู่เนี่ย สมมติว่าเรามีคนอยู่ทั้งหมดสมมติเรามีคนอยู่ทั้งหมด 5 คน แต่ว่าเราต้องการเลือกแค่ 3 คน สมมตินะ เราต้องการเลือกแค่ 3 คน สมมตินี่คือ 1 2 3 4 5 เราต้องการเลือก 3 คน เราก็เลือกออกมานะครับ จับคนใส่ถุงมา 3 คน เช่น เราเลือกคนที่ 2 เราเลือกคนที่ 4 แล้วเลือกคนที่ 1 นี่ก็คือเลือก 3 คน เราจะสังเกตเห็นว่าการเลือกเนี่ยมันจะไม่สนใจว่าใครมาก่อนใครมาหลัง นะครับ นี่คือจุดเด่นของการเลือกนะ เขาไม่สนใจว่าใครมาก่อนใครมาหลัง แต่ถือว่ามาครบ เพราะฉะนั้น 1 2 4 นะครับ หรือว่า 4 1 2 หรือว่า 2 1 4 เนี่ย ถือว่าเหมือนกัน นับเป็น 1 วิธี โอเคไหมฮะ อันนี้เราเรียกว่าการเลือก นะฮะ ซึ่งจำนวนวิธีในการเลือกเขาคำนวณยังไง เขาบอกว่าถ้ามีของที่จะเลือกอยู่ n สิ่ง นะฮะ n สิ่งนะ เราต้องการเลือกออกมา r สิ่ง ซึ่ง r เนี่ยจะต้องเป็นส่วนหนึ่งของ n เห็นไหมนะอันนี้เรามี 5 คนนะฮะ 5 คนก็คือ n เท่ากับ 5 เลือก 3 คนนะฮะ เลือก 3 คนก็คือ r เท่ากับ 3 ถูกไหมฮะ จำนวนวิธีการเลือกนะครับ ให้ใช้สูตรนี้ในการคำนวณ สูตรนี้เขาเรียกว่า NCR นะครับ NCR คืออะไร นะฮะ NCR เนี่ยหมายถึงว่ามีของอยู่ n สิ่ง ต้องการเลือกมา r สิ่ง สูตรมันก็คือ n factorial หารด้วย n ลบ r factorial คูณ r factorial เครื่องหมายตกใจอ่านว่า factorial เนาะ ใครยังไม่ได้เรียนเรื่องนี้ ก็ไม่ต้องตกใจ เดี๋ยวม.5 ก็ได้เรียนนะครับ ถ้าม.ต้นมาดูเนี่ยจะยังเรียนไม่ถึง factorial หรอก นะฮะ เช่นข้อนี้เนี่ย n เป็น 5 ครูก๊อบก็เขียนว่า 5 แล้วก็ c 3 นะ ก็หมายถึง 5 factorial แล้วก็หารด้วย5ลบ3 factorial แล้วก็คูณ r r ก็คือ 3 factorial นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะเอาไปคิดเลขต่อได้ ก็แปลว่า 5c 3 เท่ากับดูนะฮะ 5 factorial อยู่เฉยๆก่อน ข้างล่างเนาะในวงเล็บ5ลบ3ก็จะได้2 factorial กับ3 factorial factorial ของ 5 มันก็จะกระจายเป็น 5 คูณ 4 คูณ3 fact กระจายไปจนถึง 1 ก็ได้ แต่ส่วนใหญ่ก็จะกระจายแค่ไปเจอตัวข้างล่างที่เหมือนกันแล้วก็ตัดกันได้ เห็นไหม แล้วก็จะเหลือ2 fact 2 fact ก็คือ 2 2 ตัดกับ 4 ก็เหลือ 2 2 คูณ 5 ก็จะได้ทั้งหมด 10 วิธี นะครับ ดังนั้นถ้าน้องๆมีคน 5 คน แล้วน้องๆต้องการเลือกออกมา 3 คน น้องๆจะมีวิธีการจับกลุ่มออกมาทีละ 3 ได้ทั้งหมด 10 วิธี เอา 1 2 3 เอา 1 2 5 1 2 4 อะไรเงี้ย หรือว่าเอา 2 3 5 2 4 1 2 5 3 อะไรก็แล้วแต่จับออกมาได้ทั้งหมด 10 วิธีครับ น้องๆจะไปลองเขียนแจกแจงดูก็ได้ อันนี้คือกฎการเลือก โอเคไหมฮะ นะ เดี๋ยวเราจะเอาความรู้ 2 อันนี้ไปใช้ในโจทย์นะครับ ถือว่าครูก๊อบทบทวนให้ อันนี้ถือว่าทบทวนเยอะเนาะ ทบทวนเยอะเพราะว่าเรื่องนี้ไม่ค่อยจะได้ถูกพูดถึงกันสักเท่าไหร่นะครับ ก็เลยทบทวนกันนิดนึง พร้อมนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูโจทย์แพทปี 63 ว่าสนุกสนานแค่ไหนนะครับ โอเคนะฮะ อันนี้เป็นข้อสอบ PAT1 ปี 63 มาอ่านโจทย์พร้อมกันนะ เขาบอกว่ามีบริษัทแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งมีพนักงาน 20 คนมันอาจจะมีเยอะก็ได้ แต่เอาแค่ 20 คนนี้นะ เป็นผู้ชาย 10 คนนะครับ แล้วก็ฝ่ายบริหารเนี่ยมีผู้ชาย 3 คน ฝ่ายผลิตมี 8 คน แต่เขาไม่ได้บอกว่า 8 คนนี้ชายหรือหญิง อ่านโจทย์ดีๆนะ เขาบอกว่าฝ่ายผลิตมี 8 คน ฝ่ายขายมี 7 คนก็ไม่ได้บอกว่าชายหรือหญิง โดยที่ฝ่ายผลิตกับฝ่ายขายเนี่ยมีจำนวนผู้หญิงเท่ากัน นี่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเลื่อนเข้ามา นี่นะฮะ ดูฝ่ายผลิตกับฝ่ายขายมีจำนวนผู้หญิงเท่ากัน ตัวนี้เป็นคีย์ของข้อนี้เลยครับ ต่อมาครับ เขาต้องการสุ่มพนักงาน 4 คน ให้หาความน่าจะเป็นที่ได้พนักงานฝ่ายผลิตเป็นผู้ชาย 3 ฝ่ายขายเป็นผู้หญิง 1 นะครับ ถามว่าตรงกับช้อยไหน สิ่งที่โจทย์ต้องการคือความน่าจะเป็น ถูกไหมความน่าจะเป็นนะ อ่ะ ตอนนี้เดี๋ยวครูก๊อบจะมาเขียนข้อมูลแยกแยะออกมาเป็น list ก่อนนะครับ น้องๆดูนะข้อมูลข้อนี้ค่อนข้างมีความซับซ้อน เพราะฉะนั้นครูก๊อบจะใช้ตารางในการแยก เช่น ให้คอลัมน์ที่ 1 เป็นเพศชายนะครับ คอลัมน์ที่2เนี่ยเป็นเพศหญิง โอเคไหม เสร็จแล้วเขาบอกว่างี้ มีฝ่ายอะไรบ้าง มีฝ่ายบริหารครูก๊อบก็โน้ตไว้ในแนวนอนว่า อันนี้คือฝ่ายบริหาร มีฝ่ายผลิตนะครับอันนี้ก็คือฝ่ายผลิต แล้วก็อันนี้มีฝ่ายขายมี3ฝ่ายนะ เอาฝ่ายขายนะครับ สิ่งแรกเลยคือโจทย์บอกว่าฝ่ายบริหารมีผู้ชาย 3 คน เพราะฉะนั้นบริหารชายตรงนี้คือ 3 คน เห็นไหม เราสร้างเป็นตารางนะครับ สร้างเป็นตารางแบบไม่ต้องตีเส้นก็ได้นะ อันนี้ครูก๊อบตีให้ดูเฉยๆนะฮะ ฝ่ายบริหารมีผู้ชาย 3 คน ถัดมาข้อมูลสำคัญคืออันนี้ครับน้องๆ ฝ่ายผลิตกับฝ่ายขายเนี่ยจำนวนผู้หญิงเท่ากัน ฉะนั้นถ้าฝ่ายผลิตมีอยู่ A คน ฝ่ายขายก็มีผู้หญิง A คนด้วย เพราะมันเท่ากัน เข้าใจนะ ขั้นต่อมานะครับน้องๆ เขาบอกว่าเขามีฝ่ายผลิตกี่คนฮะ ลองอ่านโจทย์สินะฝ่ายผลิตมีกี่คน นี่ฝ่ายผลิตมี 8 คน แสดงว่าฝ่ายผลิตทั้งชายและหญิงมี 8 คน แต่เรารู้ว่ามีหญิง A คน ถ้างั้นชายก็ต้องเป็น 8 ลบ A ถูกไหม เข้าใจไหมฮะ แล้วก็มีฝ่ายขายอีก 7 คนนะฮะ ฝ่ายขายที่เป็นชายก็ต้องเป็นเท่าไหร่ครับ 7 ลบ A ถูกไหมโอเคไหมฮะ ข้อมูลมันก็จะออกมาเป็นตารางแบบนี้นะครับ เราได้เท่านี้ก่อน ตามทันไหม ค่อยๆแกะข้อมูลมาใส่ตาราง ทีนี้พอเรากลับไปดู เขาบอกว่าพนักงาน 20 คนเนี่ยเป็นผู้ชายซะ 10 คน สบายเลยทีนี้ เราเห็นไหมผู้ชายมีอยู่กี่คน นี่นะฮะ ผู้ชายมี 3 มี8ลบ A มี7ลบ A ใช่ไหมฮะ เราก็บอกว่า อ๋อ เพราะฉะนั้นเราจะได้ข้อมูลสำคัญก็คือ ถ้าเอา 3 บวกกับ8ลบ A บวกกับ7ลบ A จะต้องเท่ากับ 10 คนถูกไหม เพราะว่าเขาบอกว่าชายทั้งหมดอะนะครับ ข้อมูลที่เป็นเพศชายอย่างเดียวคือ 10 คน เราก็คิดเลขตรงนี้ก่อนนะครับน้องครับ ลบ a กับลบ a ก็จะเป็นลบ 2a เนาะ7บวก3เป็น 10 บวก8ก็เป็น 18 เท่ากับ 10 โอเคนะฮะ เราก็ย้าย 2a ไปข้างนู้น แล้วเราก็ย้าย 10 มาลบนะ ค่อยๆคิดนะครับ ใจเย็นๆ เราจะได้ 8 เท่ากับ 2a เพราะฉะนั้น a ตัวเดียวก็จะเท่ากับ 4 คน ฉะนั้นพนักงานผู้หญิงที่ตรงที่เป็นตัว A เนี่ยก็คือ 4 คน โอเคไหมฮะ อ่ะ เดี๋ยวครูก๊อบแก้ข้อมูลเลยนะ แก้เลยเราจะได้เอาตัวเลขไปใช้นะฮะ แสดงว่าตรงนี้เนี่ย ตรงนี้เนี่ยตัว A เนี่ยจะต้องถูกแก้เป็น 4 คน อันนี้ก็ 4 คน แล้ว8ลบ A ก็ต้องเป็นเท่าไหร่8ลบ4ก็ 4 ใช่ไหม7ลบ4ก็ 3 คน ถูกไหมฮะ โอเค เกะกะจุงเบย เอาออกดีกว่า ตัวนี้ต้องเป็น 4 ตรงนี้ต้องเป็น 3 นะฮะ ทีนี้ในฝั่งนี้นะครับ ผู้หญิงเนี่ยมีตรงนี้ 4 ตรงนี้ 4 แต่พนักงานทั้งชายหญิง รวมกันมันจะต้องมีทั้งหมด 20 คนใช่ไหม ฉะนั้นเราเติมช่องว่างส่วนที่เหลือนี้เท่าไหร่ฮะ ผู้ชายมี 10 ผู้หญิงก็ต้องมี 10 ถูกปะฉะนั้นตรงนี้เป็น 4 ตรงนี้เป็น 4 ตรงนี้ก็ต้องเป็น 2 เราก็จะได้ข้อมูลครบนะฮะ ข้อมูลที่ขาดหายไปก็ครบแหละ ทันไหมฮะ โอเคเนาะ นี่คือยังไม่ได้เข้าเนื้อหาของการคำนวณเลย แต่ว่าโจทย์เขาปิดตัวเลขเอาไว้ เราต้องมาเปิดเผยตัวเลขก่อน เอาละครับ ขั้นต่อมาเราค่อยไปดูตรงส่วนที่มันเป็นความน่าจะเป็นนะ มาดูกันนะ โจทย์เขาบอกว่าสุ่มพนักงานทั้งหมด 4 คนนะครับ น้องๆ แสดงว่าตัวนี้คือตัว R ถูกไหม R เท่ากับ 4 เพราะว่าเขาจะเลือกออกมา 4 คน 4 คนจากทั้งหมด 20 คนนะฮะ แล้วก็ถามความน่าจะเป็นที่จะได้พนักงานแบบโน้นแบบนี้ว่าไป แสดงว่าเราต้องใช้สูตรความน่าจะเป็น นะ probability นะครับ เท่ากับเหตุการณ์ที่สนใจหารด้วย sample space นะฮะ ซึ่ง sample space ข้อนี้คืออะไร sample space คือการนับแบบไม่มีเงื่อนไขนะฮะ นับแบบไม่มีเงื่อนไขนั่นก็คือมีทั้งหมด 20 คน เราต้องการเลือก 4 คน เพราะฉะนั้น จำนวนวิธีในการเลือกคนแบบไม่มีเงื่อนไขมันก็คือ 20 C4 ถูกไหม ที่เมื่อกี้ใช้สูตรการเลือกนะฮะ สูตรการเลือกเอาไว้ใช้แบบนี้ มี 20 คนต้องการเลือก 4 คน ถัดมา ตัวนี้นะฮะ เราต้องการเลือกพนักงานที่มีเงื่อนไขกี่แบบครับ แบบที่ 1 เป็นฝ่ายผลิตผู้ชาย 3 คน ดูนะ ตรงนี้นะ กับฝ่ายที่ 2 คือพนักงานฝ่ายขายผู้หญิง 1 คน แสดงว่ามีงานที่เราต้องทำ2ขั้นตอน นะ ขั้นตอนมันมาตรงนี้ ขั้นตอนที่ 1 คือ ฝ่ายชายนะครับ เป็นฝ่ายผลิตชาย ฝ่ายผลิตผู้ชายก็คือมีทั้งหมดกี่คนครับ ชายฝ่ายผลิตมีอยู่ 4 คน แต่เราต้องการแค่ 3 คน ฉะนั้นขั้นตอนที่ 1 เนี่ยมี 4 คนเลือก 3 คน เห็นไหมมี 4 คนเลือก 3 คน ก็คือ 4 4 3 และขั้นตอนที่ 2 มีฝ่ายขายผู้หญิง 1 คนน่ะต้องการ 1 คนครับ ฝ่ายขายผู้หญิงเนี่ยมีอยู่ 4 คนต้องการ 1 คน ก็เป็น 4 4 1 เห็นไหมครับว่าครูก๊อบเอา ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนที่ 1 ก็คือ 4 4 3 ขั้นตอนที่ 2 ก็คือ 4 4 1 เอามาคูณกัน แต่ว่ารูปแบบการเขียนเขียนลงไปในสมการทีเดียวเลย นะครับ ก็เลยเป็นอย่างนี้ พอเข้าใจไหม เดี๋ยวโน้ตไว้ให้นะครับ ตรงนี้ก็คืออะไรเอ่ย ตรงนี้นะ เลือกฝ่ายผลิตใช่ปะเลือกฝ่ายผลิตชาย นะครับ 3 คนจาก 4 คน ส่วนอันนี้ก็คือเลือกอะไรฮะ เลือกฝ่ายขายหญิง นะฮะ 1 คน จากทั้งหมด 4 คนนะฮะ ส่วนข้างล่างเป็น sample space โอเคนะฮะ เอาละพอเราได้แบบนี้ปั๊บ น้องๆก็คำนวณเนาะ ด้วยสูตร n factorial ที่บอกมานะฮะ 4 c 3 มันก็คือ 4 fac หารด้วย 4 ลบ 3 fac แล้วก็คูณ 3 fac คูณกับ 4 c 1 มันก็คือ 4 fac หารด้วย 4 ลบ 1 fac แล้วก็คูณกับ 1 fac นะฮะ หารด้วย 20 c 4 มันก็คือ 20 fac หารด้วย 20 ลบ 4 fac ก็คือ 16 แล้วก็ 4 fac นะครับ มันก็จะออกมาเป็นเศษส่วนซ้อนกันแบบนี้ ทันไหม อ่ะคิดเลขอีกนิดนึงนะครับ4ก็แตกออกมาเป็น4คูณ3แฟกแล้วก็หาร3แฟกแล้วก็คูณกับ4คูณ3แฟกแล้วก็หาร3แฟกจริงๆแล้วเลข2ตัวนี้มันเท่ากันแหละ นะครับแต่ตัวที่ยุ่งๆอ่ะจะเป็นตัวข้างล่างนะตัวข้างล่างคืออะไร 20 แฟกก็จะแตกมาเป็น20คูณ19คูณ18คูณ17คูณ16แฟกใช่ไหม แล้วมันก็จะมี16แฟกรออยู่แล้วครูก๊อบก็เลยหยุดที่16แฟก แล้วก็ตัด16แฟกนะครับเลขข้างล่างอาจจะเยอะ แต่เลขข้างบนเนี่ยพอตัดแล้วเหลือ4พอตัดแล้วเหลือ4 4คูณ4ก็เลยเป็น16เห็นปะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือเศษเนี่ยจะเป็น16นะฮะส่วนตัวล่างเนี่ยนะครับก็ ตัดได้อีกนะ4แฟกเนี่ยจริงๆแตกออกมาเป็นอะไรครับ4แฟกแตกออกมาเป็น4 3 2 1ใช่ไหม4แฟก3คูณ4ได้12มันตัดได้ไหม3คูณ2ได้6 6กับ4ตัดได้นะครับเดี๋ยวขอใจเย็นๆนิดนึงก็เอา4ไปตัดกับ20ก็จะเหลือ5ใช่ไหมฮะเอา3ไปตัดกับ18ก็จะเหลือ6 2ไปตัดใครได้ไหมไม่ได้เหลือ19แล้วก็เหลือ17ถูกป่ะฮะ โอเคเนาะ20ก็จะเป็น20 19 18 17 16อ่ะตัดหมดแล้วนะครับ4ตัด20เหลือ5 3ตัดอันนี้เหลือ6แล้วก็2ใช่ไหมจริงๆ2ตัดได้อีกนี่ใช่ไหมฮะ โอเคเดี๋ยวครูก๊อบเขียนเลขให้สวยๆนิดนึง3 2 6 6ตัด18เหลือ3ใช่ไหมครับ4ตัด20เหลือ5เรียบร้อยเนาะ4ตัด20 4ก็หมดไป3 2 6ตัด18ก็เหลือ3ก็หมดไปก็เหลือ19แล้วก็17ถ้าเราคูณเลขข้างล่างเสร็จปั๊บตรงนี้มันก็จะเป็นคำตอบน้องๆจะเห็นว่าเลขเศษส่วนตรงนี้ตัดกันไม่ได้แล้วนะครับตัดไม่ได้อ่ะครูก๊อบคูณเนาะ5คูณ3ได้15นะครับแล้วก็คูณกับ19ก่อนเอาทีละคู่9 5 45ทด4 9 1 9เป็น13 5 1 5แล้วก็1เป็น5 8 2เราก็เอา2 8 5ไปคูณกับ17อีกทีหนึ่งค่อยๆคูณนะ7 5 35 7 8 56เป็น59ใช่ปะ แล้วก็7 2 14 14บวก5ก็เป็น19แล้วก็เอา1คูณเนาะได้5แล้วก็8 1 8 2 1 2ลองบวกกันดูได้5ตรงนี้ได้4ทด1เป็น18ทด1เป็น4 8 4 5นะครับได้16หารด้วย4 8 4 5นี่คือความน่าจะเป็นของข้อนี้เลขมันหยุกหยุยนิดนึงนะฮะ นะก็ไม่เป็นไรถ้าคิดแล้วได้คำตอบเนาะได้6คะแนนก็คุ้มละอ่ะ นะฮะครูก๊อบคิดเลขช้านิดหนึ่งแต่เวลาทำจริงๆเนี่ยน้องๆก็ลองคิดดู ว่า ได้ไหมได้ตรงกับอันนี้ไหมเดี๋ยวไปดูช้อยก่อน16หารด้วย48 45ตรงกับข้อ5นะครับตรงกับข้อ5ได้ประมาณนี้ ทันไหม นี่ก็คือกระบวนการคิดทั้งหมดนะครับของข้อนี้อธิบายยืดยาวนิดนึงนะครับใช้เวลาเยอะนิดนึงเพราะว่าตั้งใจทวนความรู้เก่าๆให้หน่อยบางคนนี่จะยังไม่ค่อยแม่นเรื่องของขั้นตอนกับกรณีใช่ไหมอันนั้นต้องไปฝึกเพิ่มนะครับ โอเคสรุปข้อนี้ใช้เวลาไปเยอะเลยนะฮะ16ส่วน 4,845 นะฮะได้ประมาณนี้ เป็นยังไงบ้างครับพอเข้าใจไหม ถ้าใครที่ชำนาญเรื่องของตัว NCR อยู่แล้วก็อันนี้อาจจะคิดเลขเร็วนิดนึงเพราะว่า 4C3 กับ 4C1 มันเท่ากันมันจะได้4นั่นแหละนะฮะก็คือ4คูณ4ได้16ส่วนข้างล่างก็นับถอยหลัง20 19 18 17แล้วก็หารด้วย4 3 2แล้วตัดตัดตัดมันก็จะเร็วหน่อย โอเคนะลองไปซ้อมดูสิฮะลองไปซ้อมดูแล้วทำให้เร็วกว่านี้ทำให้เร็วขึ้นเรื่อยๆโอเคนะอันนี้ครูก๊อบอธิบายแล้วก็ยกตัวอย่างไปด้วยก็อาจจะช้านิดนึงเอาละครับสงสัยตรงไหนมีจุดผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยนะแต่ว่าถ้าสงสัยก็ว่ามันผิดไหมคอมเมนต์เข้ามาถามกันโอเคนะฮะก็จะได้เข้ามาดูแล้วช่วยตอบให้ตรงกับความรู้ที่ถูกต้อง เอาละครับสำหรับข้อนี้ก็จบ เรียบร้อยนะฮะขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะครับและเป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะรอดูข้อต่อไปนะสำหรับข้อนี้ต้องลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ